สวัสดีครับวันนี้ผม PALMJUNG วันนี้เรามาร้านทอทูก้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้เราจะมาดื่มกาแฟกันแบบสนุกสนานพี่เอสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ ครับ
เรามาลุ้นของกัน
เฮ้ย
ซองรางวัลส่งมาถึงที่แล้ว
อะไรพี่ Flesh and Blood
Flesh and Blood Thailand ลองไปดูลองไปดู
เราพี่รับไป ได้แชมป์เหรอ
รองแชมป์หลายงานมากเลยเขาส่งรวมมา
เขาส่งรวมมา
เล่นเกมอีกแล้วกูไม่ได้กินกาแฟแล้วเดี๋ยวดูเกมดีกว่า
แจกน้อย
อันนี้คือเปิดการ์ดเล่นกันแล้วเหรอพี่
เปิดเฉยๆเลย
แล้วเนี่ยอันนี้พี่เททิ้งแล้วด้วย
พี่ซื้อเล่นเหรอ
รางวัลเนี่ยรางวัล
รางวัล
ได้รางวัลเหรอพี่
แต่ถ้าเกิดถ้าซื้อก็ซองละ150นะ
อ๋อ
แล้วเกมนี้มันดีไงมันราคามีราคา
เงินรางวัลมันสูงแล้วก็มันเกมมันดีเกมมันสนุก เราเน้นแบบว่าพบปะพูดคุยไง
เออเดี๋ยวซื้อ
เอาเลยมูลเปิดมาแล้วมันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ขายไม่ได้ดิพี่
ขายไม่ได้เหรอขายได้
ขายได้
แต่ส่วนใหญ่คือไอ้พวกที่ของมันของที่มันราคาไม่สูงมากเนี่ยพี่จะให้แจกให้ฝากเนี่ยคุณเทแจก
อ๋ออย่างงี้แผ่นแบบถูกสุดก่อนราคาเท่าไหร่
ให้กันฟรี
ให้กันฟรี
5 บาท10 บาท
อ๋อ5 บาท10 บาท
แพงแพงเลยแบบพวก first print เป็นแสน
5 บาท100ใบนี่ก็500นะ
ราคาเป็นแสนเลยพี่
ใช่ใช่
ให้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เคยเล่นแต่ยูกิตอนเด็ก
ที่ร้านมีขายป่ะพี่
ที่ร้าน
นี่ไงเนี่ย
มีไง
ที่ร้านทำอยู่
เต็มเลย
ที่ร้านนำเข้า
สนใจปะล่ะลองปะล่ะ
เฮ้ย อย่างนี้เปิดเป็นแบบเป็นกล่องเล็กๆกับพี่หรือว่าเปิดเป็นซอง เอางี้ดีกว่า
ถามดิถามดิถาม
พี่เจนครับ พี่เจนที่นี่มีขายเป็นแบบเปิดการ์ดแบบที่พี่เขาเปิดป่ะ เปิดการ์ดแบบที่พี่เขาเปิดอะมีเหรอ
เยอะ
มีเยอะเลยเหรอ งั้นพี่ขอหนึ่งบล็อก
อ๋อ จัดไป
เฮ้ย
รวยเนาะ
โอเค ไปเอามาไปเอามา เปิดบล็อกแล้วครับผม น้องเจนได้ยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรีบจัง
เฮ้ยเย้มาแล้ว วันนี้ผมจะรวยแล้วครับ
อันนี้เหยื่อแพ้เหยื่อทองนะ
จริงเหรอ ก็เมื่อกี้อาร์ตบอกว่า
แสนเลย
อาร์ตบอกว่าเปิดได้ใบหนึ่งเป็นแสนเลยเหรอ
ปาล์มเก็บไป
แต่ว่าชุดเนี้ยแพงสุด15,000
พี่
อ๋อชุดนี้ภาค2ใช่ไหมนี่ภาคเลยนะพี่
ภาคสองภาคสอง
กินข้าวเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ปาล์มเก็บไว้กินข้าวไป
จริงเหรอพี่
ภาค2ชื่ออะไร
มึงไม่ได้เป็นคนเล่นมึงเปิดมา
เปิดเลยปาล์มเชื่อกูรวย
โอ้ยปาล์มเก็บไว้กินข้าว
คิดว่าเป็นการลงทุนแล้วกัน
เป็นการลงทุน
ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็ขายพี่
กูไม่ซื้อด้วย
โอ้โห
ใบโป่งกูไม่ซื้อนะ
เอางี้ดีกว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญแล้ว
อ่า
มีพี่ไงเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้น
พี่เทพ
เดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วเปิดดีกว่าว่าได้การ์ดอะไร
อ่า
มึงจัดเลยใบไหนแพงกูซื้อเลย
นี่บล็อกเท่าไหร่พี่
3,500
บล็อกก็3,500ใบแพงสุดเท่าไหร่นะพี่ในเนี้ย
15,000
15,000หักลบปบนี่ก็ได้กำไรประมาณ9,000กว่าบาทก็โอเค9,000 8,000ได้โอเค เปิดเลยครับผม Flesh and Blood เปิดการ์ดเฉยเลย มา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  <laughs> พอมาถึงปุ๊บก็เจอพี่เทพเปิดการ์ดอยู่ดีๆก็ต้องมาเปิดการ์ดเสียเงินเพื่อลงทุน
เท่าไหร่นะเนี่ย
ตัวนี้บล็อกละ3,500น้องเจนขอโอนตังก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ลืม
ได้
เอาเดี๋ยวโอนเลยก่อนโอเค จ่ายเสียตังค์เรียบร้อยแล้วตอนนี้หลังจากตรงนี้จะเป็นกำไรล้วนๆของเรา
จ่ายแล้ว
มึงยังไม่เห็นเหรอว่าเมื่อกี้พี่เทพเปิดมาแล้วเกลือล้วน
เปิดมาแล้วได้เกลือล้วนๆมันคืออะไรพี่
เออ
เป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ
เกลือใสๆเลย
การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรดศึกษาก่อนแล้วก็หาคำแนะนำด้วย
โอเคผมก็เลยมาเห็นพี่เปิดไงพอเห็นพี่เปิดปุ๊บก็เลยแบบเฮ้ยเฮ้ย
โลภโลภใช่ไหม
เออมันมีความโลภในตัวอยู่แล้ว
ชอบเล่นการพนัน
นิดนึงนิดนึง <laughs> โอเคเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า
เก็บไว้กินข้าวปั๊มไม่หายจ่ายแล้วด้วย
ตัวนี้ โอนไปแล้วดิพี่
อ่า
ดันการขึ้นไปครับโต๊ะพอมันตึงใช่ไหมฮะดึงปุ๊บมันเปิดเลยแล้วก็เอานิ้วแหย่เข้าไป
ถ้าเป็นลิ้นล่ะ
เดี๋ยวการเปียกพี่ถ้าเป็นการเปียกแน่นอนเกิดแบบได้ใบที่แพงที่สุดขึ้นมา
อ่ะสมมติว่ากล่องเนี้ยถ้ามึงได้ L สักใบนึงเนี่ยคุ้มแล้วคือนอกจากนั้นคือมึงได้ฟรีมึงไปขายกำไร
คือเอากำไร ตอนนี้ผมอยากได้กำไรเราสนว่าเปิดมาแล้วได้ตังค์ขนาดไหนดีล่ะ
อ่ะ
อ่ะผมอยากได้ตังค์พี่
อยากได้ตังค์ใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็เปิดไปว่าอะไรวะ
จริง
ใบนี้ราคาก็จะประมาณ50 บาทถึง200 บาท
50 ถึง 200 บาทนะครับผมไม่รู้อ่ะกูได้แล้วอ่ะ <laughs> ไปดีกว่าเรามาเล่นการพนันกันดีกว่าพี่
อ่ะเราดูของพี่ดีกว่า ของพี่ slot foil เป็น common
เป็น common
common foil เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีราคาเลย
ครับ
แต่ก็มีราคาก็คือไม่ได้ถึงกับย่ำแย่อาจจะแบบ20 บาทอะไรเงี้ยขายกันเพื่อนฝูงได้ไม่มีปัญหาทีเนี้ยวันเนี้ยสิ่งที่พี่อยากจะให้ปาล์มพกใน Unlimit เนี่ยก็คือ Fable
Fable
ราคา 15,000 บาท ถ้าเจอปุ๊บนี่คือกูกราบเลยกูซื้อต่อมึงเดี๋ยวนี้เลยกูจ่ายมึงเดี๋ยวนี้เลยควักตังค์จ่าย
ต้อง
Fable ของชุดนี้ชื่อ Eye of Ophelia เป็นการ์ดสีฟ้าลูกกระตาโง่ๆโป่งๆ
เฮ้ยไอใบนี้ใช่ไหมที่ 15,000พี่ชื่อใบโคตรเท่ใบละ 15,000เรามารวยกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
ไอ้เหี้ยเรามารวย
พี่ขอซื้อเรา12,000พอถ้าเราเปิดได้โอเคป่ะ
เอาผมขาย 13,000ดีกว่าสวยๆอ่ะเรามาลองเปิดดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกทีมงานคานาคัสบอยเขามาจากดินแดนตะวันตกอันแสนไกลเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเปิดการ์ดและสอนผมเปิดการ์ดมานานเปิดการ์ดแบบไพ่ปอกเด้งอะพี่ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรไม่ได้
จัดไป ไม่ได้ไม่ได้
วันนี้เราขอ Fable ครับพี่อาร์ตครับเรามาลุยกันดีกว่า
Arcane Rising 15 การ์ด Booster Pack Flesh and Blood
ไม่รู้แปลว่าอะไร ปั๊บ ปึ๊บแล้วก็ดัน
เอาตรงๆเลยมึงอยากได้เท่าไหร่
อยากได้เหรอ
เออ
มันมีสิทธิ์ได้ 30,000 กว่าบาทในบล็อกเดียวป่าวะ
ไม่เป็นไปได้ถ้าเราได้ Fable
Fable ถ้ามาพร้อมกับ Legendary นี่รวยเลยนะ
อ่ะ
เออ
มาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
super rare ใบแรก
super rare ใบแรกออกแล้วครับ
เฮ้ยซองแรกได้เลยเหรอ
กี่บาทแล้วพี่
ใบนี้น่าจะประมาณ300 บาท
ตัว S ครับผมสี่ใบนี้เลย
อ๋อ
super rare ได้ผมขำ
ตอนนี้ยอดอยู่ที่350แล้วครับโอ้โหถ้าได้แรงธรรมดาคือเกลือ
ผมว่าตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นมากอ่ะ
3,500 บาท กับการเปิดซองเกม Flesh and Blood ในชุด Arcane Rising ที่ร้านทอทูก้าในราคาบล็อกละ 3,500 บาท
นี่มึงมาขายไปเนี่ยฮะ
อันนี้นี่คือไม่ได้สปอนเซอร์นะเมื่อกี้น้องมันเดินไปจ่ายตังค์เลย
ไม่ได้ทำอะไรแต่เขาเรียกว่า tie-in ตลอด
tie-in
hard sell hard sell
ฮะ
ยัง
ยังไม่เลิกเล่นอีกกูลุ้นไปหมดแล้ว
ยัง
<laughs>
ตกใจหมดเลย
ไม่หยุด
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะ คือถ้าเปิดเพื่อเล่นอะไรเงี้ยเรา
ได้
happy อยู่แล้ว แต่ถ้าเปิดหวังรวยเนี่ยพี่เตือนไว้ก่อน
ได้
จริงเหรอพี่
เจ็บ
ไม่รู้
เจ็บไหมเจ็บเจ็บไหมเจ็บโอ้ย Chains of Eminence Super Rare
Super rare foil ไหม ไม่ foil super rare ใบที่สองมาแล้ว
ไม่ฟอ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
น่าจะ50 บาท
50 บาทอ่ะ เปิดไปก่อน
Super Rare 50 บาท
100 100
100 ใช่ไหมไอ้ 100
เฮ้ย 101ครับตอนนี้ 101แล้วนะฮะโอ
ตอนนี้ 150 บาท้แล้วรวมเป็น150 บาทแล้วเฮ้ย super rare แล้ว
เฮ้ยทำไมออกไวจังวะ
เฮ้ย
Jade Arrow เท่าไหร่ครับพี่เทสวันนี้
ผมเพิ่งซื้อคุณมาเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นเท่าไหร่แล้วครับ50บวก100 100บวกอีกเท่าไหร่ครับตอนนี้นะฮะ
น่าจะ 100นะ น่าจะ100นะ
ถือว่ายังมีบวกอยู่นะฮะตอนนี้รายกล่อง 3,500 บาทอยู่ที่ว่าเราจะเจ็บตัวเท่าไหร่
การ์ด Legend ที่แพงที่สุดของชุดนี้ก็คือราคารองลงมาจาก Fable อ่ะ
ครับ แบบ
ชื่อว่า Arcanite Skull Cap เป็น Equipment ราคา 8,800 บาท
เฮ้ย super rare อะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยสองใบ
บ่อยจัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย super rare
เฮ้ย
เฮ้ยไฟ
foil super rare foil
ไหนโชว์หน่อยโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน150บวก150
300ใช่
อุ้ยอุ้ย300แล้วอ่ะ
150บวก150ครับ
เฮ้ยยังเหลือเยอะเลยอ่ะ
กล่องนึงมีกี่ทั้งหมดกี่ซองครับ24ซองไหม
ใช่ใช่24ซองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 กูเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปาล์มต้องขอบคุณพี่แล้วแหละ
สีแดงแดง
สีแดงแดง
ผมเห็น
เฮ้ย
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 อันนี้อา
Legend
ไม่ใช่อันนี้วางไปก่อนวางไปก่อนผมเห็นผมเห็น
เอ้า
เฮ้ย
ผมเห็น
ไอ้นี้
ไอ้นี่ไอ้นี่
Majestic ใบแรกของบล็อกคุณ
เอ้
ว้าว
ย M ตัวแรก M ตัวแรกเท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่
มาจะติดไม่ฟอยนะพี่
Majestic ถูกที่สุดเลยนะ
อ่ะฮะ
อ่ะ
300 บาท
300 บาท
อันนี้คือที่ถูกที่สุดแล้วแล้วแบบไม่
ครับผม
foil Red Electure น่าจะ300 บาทนะใบเนี้ย
เฮ้ย
300 กว่าบาท
แต่เป็นใบที่แบบถ้าคนเขาเล่นธนูเนี่ยเขาต้องมาซื้อคุณแน่นอน
แปลว่าขายได้แน่นอน
ขายได้แน่นอน
มาเมื่อกี้ผมเห็นแดงๆแวบๆหลบตาผมไม่ทันพี่อาร์ตได้อะไรไปเลยพิเศษพิเศษบ้างเนี่ย
โอ้ยเกลือบอกเลยเหมือนอยู่แถวสมุทรสาครทำนาเกลือ
วันนี้ นี่ได้ประมาณ600 กว่าบาทแล้วนะ
มา Legend ต้องมาแล้ว
โอ้ เฮ้ย
ฮะ
ยังไม่มี
พวกที่นี่บ่อยๆเก่ง
หัวใจคุณตกไปอยู่ตะตุ่มแล้ว
เหงื่อกูออกเหงื่อออกจริงนะครับเปิดการ์ดนี่คือเหงื่อออกจริงนะครับเปิดแอร์หนาวมากเลยแต่คือตื่นเต้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ยัง
พวกที่นี่เฮ้ยกันไปเลย
เฮ้ยเอามาอีก3กล่องเราเล่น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 พี่เจเราเล่นเราเล่น
เก็บตังค์มาเลยเจ๊เก็บตังค์มาเลยเจ๊คิดตังค์มาเลย
เราเล่นเราเล่น ไม่ไหวแล้ว
ที่ตังเลยที่ตัง
เจ๊คิดตังค์แรกเลย
3กล่องนี้เปิดเป็นหมื่นเลยนะ เฮ้ยตัว F เอ้ยตัว T ตัว T โอเคนี่หว่าเฮียเฮ้ย
เหลือกี่ซองดีกว่าเอามาดูดิ
เออหรือสี่ไหมสี่ซอง
ตอนนี้ Mythic ยังไม่ออกอีกใบหนึ่งซึ่ง slot foil ไม่เกี่ยวกับอะไรอยู่แล้ว มันอาจจะแทรกเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้
นะฮะ
Fable ยิ่งแล้วใหญ่ Legend
คนละซองเลย
อ่ะคนละสอง
เฮ้ย
พวกที่นี่บ่อยๆเก่ง
ตัว M อีกแล้ว
ตัวเองมีแล้ว
Sonic Boom เท่าไหร่พี่
250 บาท
250 ครับ
250
Sonic Bloom มาตอนนี้นะฮะเหลือ4ซองสุดท้ายเรามาดูกันว่าใครจะเกลือตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณปาล์ม
บวกไปบวกไป
ยอดอยู่ที่ประมาณก็เกือบพันครับ900
โอ้ย
900 กว่าบาท900
900 950
ไอ้เหี้ย
900
บาท
ขาดทุนเยอะเลยนะ
ยังตายอยู่ตอนนี้
950 บาทกับ 3,500 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อันนี้บอกตรงๆนะปาล์ม ฟังพี่นะ
ครับ
เจ๊ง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 
<laughs>
และ M ออกครบแล้วด้วยนะ M ออก2ใบแล้วนะ Legend นี่คือไม่รู้ไงว่ามีหรือเปล่า
อ๋อ
Fable นี่คืออย่าไปฝัน เป็นเรื่องฝันเฟื่องเอาดีกว่าเราเปิดดีกว่าซองอ่ะจบ
เอาเราเปิดดีกว่าไป
ใครได้นะ
ถ้าได้พี่ซื้อต่อ12,000แต่มึงไม่ได้หรอก
13,000 13,000
13,000 13,000 13,000
ว้าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โทเค็น
พวกที่นี่บ่อยๆเก่ง
ระวังนะระวังระวังหัวใจจะวาย
ปาล์ม พี่ขอโทษว่ะ
ครับ
โอ้
เกลือไป1นะฮะจาก4เหลือ3จะมาดูกันตาย2ฮะตายแล้วฮะเหลือ2ฮะเหลือนายกับเรานับ1
ไป
สงสารน้องมันเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยไม่น่าเลยวะ
2 นับ 3 4
พี่บอกแล้วให้ตังค์เก็บไว้กินข้าว
5
3,500เลี้ยงพิซซ่าพี่ได้ดีกว่าปาล์มนะ
โอ้ย
อ่ะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มี M อีกใบอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเพื่อนเอ็มฟอยป่ะ
ปล่อยหรือเปล่า
ฟอยด้วย
เฮ้ย
คีอัพคายกี่บาทครับกี่บาทคีอัพคายมีอีก
เฮ้ยกี่บาท 400
400
มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
น่าจะไม่มีแล้วแหละ
หมดแล้ว
หมดแล้วแหละเหลือของปาล์ม
common
ขอ M อีกใบไหมขอ M อีกใบ
M อีกใบ
M อีกใบหนึ่งฟอยรวยเลยไม่รวยขาดทุนอยู่ดี
แล แลแลฟอยแพงไหมพี่
อ่า
ไอ้ที่ทำไมตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยวะ
ไหน
มันไม่เห็นบอกอะไรเลยพี่
ปาล์มปาล์มปาล์ม
เอาดีๆ
ไอ้ปาล์ม
ไอ้ยี่ได้ลูกตาเมื่อกี้ไอ้โคตรเท่ไปละ15,000เรามารวยกันดีกว่าครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ลูก <laughs> อุ้ยขนลุกเลยยันแม่
อะไรอ่ะได้อะไร
ของจริง
ไอ้เหี้ย คือมันไม่มีตัวอะไรเลยเว้ย
เฮ้ยอ๋อ
เฟเบิลในตำนานไอ้สัตว์
เฮียละ
เฮ้ยเอาดีๆอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เอาแล้ว เอาละฮะ 3,500 บาทเฟเบิลเท่าไหร่นะเมื่อกี้เฟเบิลเท่าไหร่
ขนลุกจริงขนลุกจริง ขนลุกจริง ไอ้เหี้ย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 
15,000
15,000 15,000
เออแต่มันไม่มีตัว F อะไรเลยพี่มัน
ใช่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 
มันเป็นรูปเพชร มันเป็นรูปเพชร
เฮ้ยมันเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน
มันไม่มีตัว F
โอ้โห
ไอ้เชี่ยไอ้ปามึงอ๋อ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เดี๋ยวเอาซองมาใส่เจ๊เอาซองมาหยิบซองมาเอาซองมาเอาซองมา
เดี๋ยวก่อน หยิบซองมาหยิบซองมาขอซองหน่อยขอซองหน่อย
ซองใส่ก่อน
สุดยอดนะฮะโอ้โหจ่ายน้องเท่าไหร่นะ
หมื่นอะไร
หมื่น
13,000 13,000 13,000กันขอบคุณคร
เดี๋ยวโอนให้
โอเค
ับ
13,000บวกกับ 1,000 เป็น
เฮีย
14,000 14,000ลงทุนไป 3,500 บาทได้กำไร 10,500 บาทโอ้โห
10,500 บาท
เอาอีกไหม
เฮ้ยเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำไรต้องหยุด
อ๋อ เขาเรียกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
เออจริงยี่ขนลุกเลยขนลุกอยู่เลยขนลุกขึ้นได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาตังมาแล้วค่อยของไปดีกว่าพี่
ตัวนี้
โอนเลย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 
อ่า
พอไอ้เหี้ยปิดคลิปกูอารมณ์เสียเสีย
เออ
โอ้โหสวยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
เกินไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
พวกมึงไม่ทำคอนเทนต์ไอ้คุย
โอเคดีเลยโอ้โห 14,000ว่ะ
ไอ้นี่คนทำคอนเทนต์เปิดได้ คนซื้อคนเล่นเกมนี่เปิดแล้วไม่ยอมได้ทักที
โอเคเฟเบิล
พอไปคิดไอ้เหี้ยอารมณ์เสีย
ปิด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 
สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครแบบว่าสนใจให้ผมจ้างผมไปเปิดการ์ดนะที่ไหนก็ได้ผมจ้างชั่วโมงละ 3,500 เฮ้ยเหี้ย
ปิดเลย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 
ฉลองฉลองฉลองสวัสดีนะครับ ไว้กินกาแฟได้เงิน10,000 กว่าบาทกลับบ้าน <laughs> ขอบคุณครับอย่าลืมติดตามนะครับที่PALMJUNG แล้วก็กูรู้กูเล่นกูเบิกบานสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอ้ยลืมขอบคุณสถานที่
ไม่ต้องคุยกูมึงเลี้ยงเกชากูเลย
อ่ะปากเกชาแก้วอะไรนะปานามาเกชาของทาทูก้า450 450เอามา2แก้วเลยเดี๋ยวพี่เอาไปการ์ดตัวนี้พี่โอนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอาให้
เดี๋ยวโอนให้เลยเนี่ยเดี๋ยวโอนให้เลย
โอเคขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย คลิปด้วยควยลมเสีย
สวัสดีครับ ได้ตังค์กลับบ้านเลย